สวัสดีครับ มาพบกับครูตั๊ก Channel นะครับใน อี พี ที่สองนะครับ ตอนว่า ลุย แม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ จากตอนที่แล้วนะครับใน อี พี หนึ่งเราบอกเรื่องของการเดินทางจาก แม่สอดนะครับแล้วก็มาจนถึงตัวเมืองแม่สอดและ เข้าไปที่ บ้านรักไทยนะครับตอนนี้นะครับเราออกจากบ้านรักไทยนะครับ เพื่อ เดินทางไปปางอุ๋งนะครับ ก็โดยเส้นทางจากรักไทยปางอุ๋งเนี่ยประมาณหกกิโลนะครับแต่เป็นเส้นทางแคบๆนะครับ เส้นทางชันๆนะครับที่ถ้ารถสวนกันก็จะลำบากนะครับอันนี้ก็ บอกเพื่อเป็นประโยชน์นะครับในการเดินทางของท่านผู้ชมที่ในการ ท่องเที่ยวนะครับ อี พี นี้เราจะอยู่ที่ปางอุ๋ง จนจบเลยนะครับแล้วก็ จะถ่ายบรรยากาศและการท่องเที่ยวในปางอุ๋งเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับตามที่ผมพอที่จะ ทำได้แล้วก็ไปดูได้นะครับ ยังไงฝากติดตามนะครับ ใน อี พี นี้แล้วกันนะครับ ครับตอนนี้เราถึง ปางอุ๋งนะครับ ก็ถึงในช่วง บ่ายๆพอดีเดี๋ยวจะ พักผ่อนสักหน่อยแล้วก็ช่วงสักสามโมงเย็นนะก็จะลงไป ชมบรรยากาศของปางอุ๋งนะครับ ที่เขาบอกว่าเหมือน ประเทศต่างประเทศเลยนะครับแต่ตอนนี้ขอพักล่างก่อน พักรถด้วยครับ ตอนนี้อยู่ที่ ฝันดีนะครับรีสอร์ทนะครับ อยู่ตรงทางลงไปปางอุ๋งเลยนะครับเดี๋ยวเราเดิน นะครับเดิน walk เล่นกันนะครับที่นี่นะครับ นะครับพักผ่อนครับ ครับตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่อ่างเก็บน้ำปางอุ๋งนะครับ ก็เป็นเวลา บ่ายสามโมงนะครับ แต่ตัว แม่บ้านยังไม่ลงมานะครับ ก็ เป็นบรรยากาศเงียบๆนะครับ มี แพมีเรือพาย ให้เช่านะครับไม่รู้ว่ามีคนพายให้เปล่า บรรยากาศเงียบสงบนะครับมีจุดกางเต็นท์ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ เป็นนะครับฟินสำหรับการพักผ่อน มาช่วงคนไม่เยอะ นะครับแต่ผมกำลังดูอยู่ว่า กฎของที่นี่มีเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวต้องลองเข้าไป อ่านป้ายอ่านอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเดินเล่นไปเพื่อออกกำลังกายไปครับ ให้ย่อยจากการที่ไปกิน ขาหมูที่รักไทยมาเมื่อกี้ <laughs> อืดมากๆเสียดายเลยกินซะเยอะเลย ไปครับเดินไปเรื่อยดีกว่า ครับมาเดินสำรวจแล้วเมื่อกี้ก็เป็นจุดเข้านะครับ ต้องเสีย ค่าใช้จ่าย ในการเข้าไปกางเต็นท์ข้างในนะครับ แต่ผมว่าเดี๋ยวผมจะชวนแม่บ้านมาขึ้นแพดีกว่า ตอนช่วงเย็น แล้วมันก็พาย เข้าไปในปางอุ๋งได้ ผมว่าโอเคกว่าเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจ ตรงร้านค้าดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับไปครับ อันนี้ล่องแพตอนไหนนะ ที่ดูมา
เขาบอกว่าให้ล่องช่วงประมาณ เจ็ดโมงเช้าช่วงพระอาทิตย์พ้นขอบ ภูเขาแสงมันจะสาดลงมา มันจะสวย
สรุปว่าตอนเช้าเราจะมาล่องแพ ตอนนี้เดินมาดูก่อน ผมเดินมารอบแล้วเมื่อกี้ก็ดูอยู่นี่ไปชวนมาจะชวนล่องแพเขาบอกล่องตอนเช้า เดี๋ยวดูว่าตอนเช้าตื่นเปล่า
<chuckles>
นะครับ
ตื่นสิเราต้องมา เราต้องตื่นสิ เราแกไว้ก่อน นาที
คงถึง
แล้วก็เดินใหม่
ครับตอนนี้เสียค่าผ่าน ครับเพื่อเข้ามา ในจุดกลางเต็นท์ครับเดี๋ยวจะดูจุดกลางเต็นท์ ไปให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ แต่งานนี้วางแผนตอนแรกก็จะกางที่นี่แหละครับ นึกไปนึกมา ไม่กาง
รีสอร์ทดีกว่า
รีสอร์ทดีกว่าครับ มันว่างแล้วมันก็ไม่ได้แพง ไปไปดูกันครับจุดกลางเต็นท์แต่ละจุด บอกเลยว่า จุดกลางเต็นท์ที่นี่เอียง มากๆนะครับ จะมีแค่บางจุดที่ไม่เอียงและห้องน้ำ
ห้องน้ำก็ไกลมาก
ไกลมากแต่บรรยากาศ ดีมาก แต่ไม่รู้ว่า กลางคืนเป็นยังไงครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กลางก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ เดี๋ยวเช้าไป นั่งเรือนะครับ ผู้นำทริปเขาบอกงั้น เช้านั่งเรือ เดี๋ยวตอนนี้เราก็เดินเล่นแล้วก็กลับไปที่พักและเช้าเจอกันครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตามที่สัญญากันไว้นะครับเช้านี้เราจะมานั่งเรือนะครับนั่งเรือ เพื่อ อยู่ในอ่างเก็บน้ำนะครับของปางอุ๋งนะครับ เราดูบรรยากาศบนเรือนะครับ ก็เป็นเช้าวันที่สามแล้วนะครับที่เดินทางนะครับท่องเที่ยวนะครับในแม่ฮ่องสอนครับ ไปเดี๋ยวเราไป ต่อเรือดีกว่า ลงสะพานกันไหมลุง เออ ไม่ชูชีพอ๋อผมใส่ได้นะ เฮ้ย เออเข้าไปแล้วอุ้มเข้าไปแล้ว
ไม่
อ่ะ โอ้
พี่ตั๊กนั่งกลางสิ
อ่ะนั่งนี้เลย
พี่ตั๊กนั่งหน้า
นั่งตรงนี้
หนูนั่งหน้าได้นะ แล้วหนูก็ตกน้ำ
ก็ว่ายน้ำเป็นน่ะ โอ้ เดี๋ยวเสริมความปลอดภัยก่อน ครับตอนนี้ลงมาที่ แพไม้ไผ่แล้วนะครับ ก็ ลำละร้อยห้าสิบบาทนะครับ นั่งได้สองท่านวันนี้มาสองคนพอดีเลย ครับเป็นบรรยากาศตอนเช้า ดูบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ อยากนั่งหน้านะใจไม่ถึง <laughs> ฮะ ครับตอนนี้ก็
ถอยถอยหลังเข้าเลย ถอยรถเลยอะ
ถึง นั่งเรือเสร็จนะครับใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ กำลังถอยหลังนะครับ อ่าครับ เสร็จจากกิจการตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปหาข้าวกินและพร้อมเดินทางต่อครับ นะครับ นี่ครับทางรีสอร์ทมีอาหารให้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปที่
คุณค่ะ
จาโบ
มันจะโบ
บ้านจาโบครับ ไปรับประทานอาหารนะเตรียมเดินทางครับผม ไปครับเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวเรา เดินทางจากปางอุ๋งไปบ้านจาโบต่อครับอีกประมาณหกสิบหกกิโลนะครับ วันนี้เราจะตามหาทะเลหมอกที่บ้านจาโบไม่รู้เจอบ้างไหมครับไปครับ ครับตอนนี้ก็ลงมาจาก ปางอุ๋งนะครับอยู่ถนนเส้นหลักแล้วนะครับ แวะมาพักรถแล้วก็เจอ นะครับริมทางที่สวยงามกับร้านกาแฟนะครับ แต่กาแฟผมไม่ได้ซื้อเพราะกินไปแล้วนะครับ ขอ นั่ง พักรถแล้วก็จิบบรรยากาศตรงนี้ครับ สักหน่อยนะครับผม
Going crazy, don't think I'll get home safe. Taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?